สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืนแบลงค์กันปืนเสียงเปล่าจากค่าย BLOW นะครับชื่อรุ่นว่า BLOW F92 AUTO นะครับโมเดล Beretta M92 นั่นเองนะฮะหรือว่าปืนพระเอกของเรา ตัวนี้จะมีความพิเศษนะครับเป็นตัวสีซาตินแล้วก็ไกสีทองนะครับชุดไกต่างๆเป็นสีทองนกสับก็สีทอง grip ก็เป็น grip ลายไม้นะครับงานสวยนะครับวัสดุจะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยนะลำกล้องเปลือยนะครับทำให้คัดปลอกทุกนัดแน่นอนนะลำกล้องด้านหน้านะครับก็จะมีเหล็กกั้นนะตรงนี้มาให้งานสวยมากมีลาย checker selection ข้างหลังนะครับผมเนี่ย checker จับกันลื่นได้นะฮะยิงได้ทั้ง double นะครับผมแล้วก็ซิงเกิลฝั่งนี้ก็จะมีสะพานไกนะครับอยู่ข้างนอกนี่นะครับแล้วก็มีตัวคล้องสายมาให้ด้วย magazine ของเขาก็บรรจุได้เยอะนะครับผมมีถึง2แม็กเลย ตัวนี้ใช้กับกระสุน9มม PAK แบบนี้นะครับซึ่งจะไม่มีหัวกระสุนนะมีเสียงเปล่าเท่านั้น ซึ่งเสียงก็จะให้ความดังเหมือนกับปืนจริงนะครับสมจริงมีทั้งปลอกทองแล้วก็ปลอกเงินแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูภาพประกอบกันเลยนะฮะช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ